กล้องจุลทรรศน์ ถือเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่มีความจำเป็นต้องใช้ในห้องแลบหรือห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ต่างๆ เพื่อการศึกษาทางชีววิทยา ศึกษาโครงสร้างของสิ่งมีชีวิต เซลล์ เพื่อประโยชน์ในด้านต่างๆ โดยเฉพาะในทางการแพทย์ ในบางครั้งอาจมีการใช้ระยะเวลายาวนานในการส่องด้วยตาเปล่าผ่านกล้องจุลทรรศน์ ส่งผลให้เกิดความเมื่อยล้า การนับจำนวนจุลชีพที่คลาดเคลื่อนไม่แม่นยำ ด้วยเหตุนี้ นักศึกษาปริญญาโท ภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้า คณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จึงได้คิดค้นและพัฒนาชุดกล้อง Microsys DCN สวมท่อเลนส์ใกล้ตากล้องจุลทรรศน์ขึ้นมา เพื่อช่วยลดความเมื่อยล้าในการนับจุลชีพของผู้ใช้งานกล้องจุลทรรศน์
ที่มาของงานวิจัยและนวัตกรรมนะครับ ก็เกิดจากการที่เราได้มีโอกาสไปร่วมประชุมวิชาการกับทางคณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แล้วก็ตัวนักวิจัยกับอาจารย์ในห้องปฏิบัติการเนี่ยเขาก็จะมีโจทย์มาว่า ในการวิเคราะห์จุลชีพหรือว่าหาจำนวนนะครับเขาจะต้องส่องกล้องจุลทรรศน์ด้วยตา แล้วก็อาศัยประสบการณ์และความชำนาญในการนับ แล้วก็ระบุชนิดของจุลชีพ ซึ่งจะเป็นงานที่ค่อนข้างใช้เวลามาก แล้วก็ประสบการณ์สูงครับ ก็เลยมีโจทย์มาว่าทำอย่างไรที่จะมีโปรแกรมหรือว่าระบบอัตโนมัติเนี่ยที่สามารถใช้ช่วยในการนับ แล้วก็วิเคราะห์จุลชีพแบบเรียลไทม์ได้นะครับ ก็เลยเกิดการเป็นพัฒนาเป็นผลงานตัว Microseed DCN นี้ขึ้นมาครับสำหรับเจ้าตัวชุดกล้อง Microseed DCN นี้นะครับ ภายในจะประกอบด้วยตัวระบบสมองกลฝังตัวที่มีการใช้งานระบบปฏิบัติการ Linux ครับ เราก็จะนำเอาองค์ประกอบของรูปภาพต่างๆของเซลล์จุลชีพนะครับ ตัวอย่างเช่นตัวเซลล์เม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดแดงและเกล็ดเลือดเนี่ยมาทำการฝึกโมเดลตัวโครงข่ายประสาทนะครับ จนเขามีความสามารถการเรียนรู้จดจำคุณลักษณะของเซลล์ จากนั้นก็จะนำตัวชุดไฟล์ดังกล่าวนะครับ บรรจุลงในชุดกล้องตัวนี้ครับ
สำหรับลักษณะภายนอกของชุดกล้องนี้ มีลักษณะที่เล็กกระทัดรัด มีท่อเลนส์ใกล้ตายื่นออกมา สามารถนำเข้าไปสวมเข้ากับกล้องจุลทรรศน์แบบ 2 ตา และกล้องจุลทรรศน์แบบ 3 ตาได้ ขณะที่ข้อมูลที่ได้จะถูกส่งจากท่อเลนส์เข้าสู่ระบบ ซึ่งผู้ใช้งานสามารถเชื่อมต่อชุดกล้องนี้เข้ากับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อื่นได้ เช่น เมาส์ คีย์บอร์ด หน้าจอ เพื่อดูภาพที่ได้รับจากกล้องแบบเรียลไทม์ โดยที่ไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมใดๆเลย หรือที่เรียกว่าระบบ Plug and Play ปุ่มสีแดงข้างกล้อง ถือเป็นปุ่ม Snapshot ที่ใช้สำหรับการนับเซลล์จุลชีพต่างๆ เพื่อแสดงผลบนหน้าจอที่ถูกควบคุมด้วยระบบ AI
เราสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในห้องปฏิบัติการนะครับที่มีการวิจัยและค้นคว้าในเรื่องของเซลล์ขนาดเล็กและจุลชีพต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านเซลล์เม็ดเลือดหรือไม่ก็กลุ่มพวกโปรโตซัวพยาธิต่างๆในอนาคตนะครับแล้วก็เพื่อที่จะระบุจำนวนเพื่อนำผลตัวนี้ไปใช้ในงานวิจัยเชิงด้านการแพทย์และทางด้านทางวิทยาศาสตร์ครับสำหรับชุดกล้อง Microsys DCN นี้นะครับเราได้รับรางวัลการนำเสนอข้อเสนอโครงการระดับ 5 ดาวนะครับจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะครับเป็น กิจกรรมที่ให้เหล่านักประดิษฐ์และนักวิจัยเนี่ยได้ร่วมส่งผลงานเข้ามาในเพื่อพิจารณาในเรื่องของการเขียนข้อเสนอโครงการและการค้นคว้าวิจัยที่ดีนะครับ
จากปัญหาความเมื่อยล้าในการนับจุลชีพด้วยกล้องจุลทรรศน์สู่การคิดค้นและพัฒนากล้อง Microsys DCN สวมท่อเลนส์ใกล้ตา ที่สามารถใช้ควบคู่กับกล้องจุลทรรศน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งในอนาคต ผู้พัฒนาเตรียมที่จะเพิ่มเติมเทคโนโลยีเข้าไป ให้สามารถนับจำนวนเซลล์ได้ถึง 10 เซลล์ จากเดิมที่นับได้เพียงแค่ 3 เซลล์เท่านั้น เพื่อความรวดเร็วในการนับ และให้การครอบคลุมการทำงานของนักวิจัยได้หลากหลายมากขึ้น นอกจากนี้จะมีการฝึกโมเดลโครงข่าย เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการทำงานได้อย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้น